ควายเป็นสัตว์ขนาดใหญ่ชนิดหนึ่งที่มีความผูกพันกับมนุษย์มาอย่างยาวนาน จากหลักฐานภาพเขียนก่อนยุคประวัติศาสตร์ของมนุษย์โบราณ ปรากฏอยู่ตามถ้ำต่างๆ ในประเทศไทยเชื่อว่าควายมีบทบาทสำคัญเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของคนไทย ใช้เป็นแรงงานเพื่อการเกษตร การขนส่ง และการคมนาคมในอดีต ปัจจุบันควายถูกเลี้ยงเพื่อเป็นสัตว์เศรษฐกิจ คือเลี้ยงเพื่อส่งขายให้กับโรงฆ่าสัตว์ ไม่มีการชะลอหรือละเว้น จึงทำให้ควายในไทยเริ่มลดจำนวนลงทุกที รายการในวันนี้เลยอยากนำเสนอความผูกพันของคนกับควาย ผ่านวิสาหกิจชุมชนกลุ่มหนึ่งที่สกลนคร เราไปฟังเรื่องราวทั้งหมด ผ่านพี่อ้อยผู้นำชุมชนกันครับ
พ่อแม่ไม่ได้มีอาชีพอะไรอย่างอื่น รับจ้างอย่างอื่นเลย ก็คือแค่ทำนาพอหมดหน้านาก็หาปลาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแค่นั้น แต่ทุกคนเขาก็ยังอยู่ได้อยู่แบบไม่มีอะไรแบบยังไงล่ะไม่รู้สึกว่าเราขาดนะคะ แต่ว่า มันก็เหมือนแบบไม่มีอาชีพอย่างอื่นมาเสริมเนาะพอต่อเนื่องมาเรื่อยๆเราใช้ชีวิตมาเรื่อยๆมันก็ ยังหมู่บ้านเราก็ยังเล็กๆอยู่น่ะแต่ว่ายิ่งนับวันคนก็ยิ่งออกจากหมู่บ้านไปหาทำงานที่อื่น จนพี่ก็เติบโตแล้วก็เดินรอยตามคนเก่าแก่นะก็คือโตมาสักระยะหนึ่งก็เรียนหนังสือแค่ป.6 เพราะว่าด้วยความที่เราไม่ได้มี ฐานะทางการเงินอะไรมากมายก็ไม่ได้มีโรงเรียนก็อยู่ไกลอย่างเงี้ยค่ะก็เรียนแค่ป.6 ก็ไปทำงานโรงงาน จนได้กลับมาอยู่บ้านอีกรอบหนึ่งก็คือแต่งงานแล้วก็มาอยู่บ้านแล้วสามีก็ไปทำงานต่างจังหวัด มันก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะวนลูปอยู่อย่างเงี้ยคนในหมู่บ้านก็คือ คนที่อยู่บ้านก็ทำแค่นาแล้วก็เลี้ยงควาย คนที่เป็นวัยทำงานหน่อยก็พอโตถึงวัยทำงานก็ออกไปนอกบ้าน พอถึงรุ่นพี่ก็เหมือนกัน มันก็เลยเกิดคำถามว่าทำไมเราไม่ทำงานอยู่บ้านบ้างล่ะทำไมต้องออกไปทำที่อื่น มันก็เลยเป็นการชักชวนกันของกลุ่มแม่บ้านที่อยู่บ้านที่ไปทำงานไม่ได้เพราะว่าเราต้องเลี้ยงลูกเนาะค่ะ ก็เลยเป็นการรวมตัวกัน ไปพบกับพระอาจารย์ที่เป็นพระนะคะ ก็ไปขอรับคำปรึกษาจากพระอาจารย์ เราก็ไปบอกว่าเราไม่อยากไปทำงานที่อื่นแต่ว่าเราก็ทำอย่างอื่นไม่เป็นเพราะว่าเราก็มีพื้นฐานแค่ทำนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแต่ว่าเราก็ทอผ้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยพระอาจารย์ก็เลยแนะนำให้เราทำผ้าทอมือย้อมสีธรรมชาติแล้วก็สีที่พระอาจารย์แนะนำก็เป็นสีจากมูลควายซึ่งตอนนั้นพวกพี่ๆที่ไปขอรับคำปรึกษาจากพระอาจารย์ก็แบบพอพระอาจารย์บอกว่าลองเอาขี้ควายมาย้อมสิแต่พระอาจารย์ก็ยังไม่ได้บอกว่าเพราะอะไรทำไม เพราะเราก็ยังบอกโอ้ยใช่เหรอย้อมขี้ใช่ไหมเราก็คิดว่าบ้าหรือเปล่าทำไมบอกเรามาย้อมขี้ใครจะซื้อแค่คิดก็ผิดแล้วอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่พวกเราแบบมีความศรัทธามีความเชื่อมั่นในตัวพระอาจารย์นะคะเราก็เลยบอกเอาหน่าลองสักตั้งหนึ่งถ้าพระอาจารย์แนะนำมันต้องสำเร็จแต่ที่จริงๆแล้วตอนนั้นพวกพี่ก็ไม่ได้คิดอะไรนะไม่ได้คิดว่า ทำแล้วต้องขายได้ยอดขายเยอะๆแต่ว่าตอนนั้นมันมีความรู้สึกว่าแค่เราต้องการมีอะไรทำสักอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยตอนนั้นก็สร้างศูนย์เรียนรู้กันเองนะคะโดยที่ยังไม่มีเงินทุนจากที่ไหนแต่ว่าเราก็เริ่มจากพวกเราเนี่ยแหละค่ะก็ออกเงินกันคนละนิดละหน่อยซื้อ กับข้าวอะไรมารวมตัวกันทำแล้วก็ลงแรงทำกันเองตอนนั้น ก็เริ่มต้นจากการนำเส้นฝ้ายมาทดลองย้อมแล้วก็ไปให้พระอาจารย์ดู แล้วสีที่พระอาจารย์เลือกก็สีจากขี้ควายอยู่ดี ทั้งๆที่มันเป็นสีที่จืดมากสีที่ไม่สวยเลยสำหรับเราเพราะว่าตอนนั้นเราจะชอบแต่สีที่มันสดใสสีแดงฉูดฉาดเพราะว่าเราใช้แต่สีเคมีนะคะพอได้สีที่พระอาจารย์เลือกให้ทีนี้พระอาจารย์ก็เรียกมาแล้วก็มาให้คำแนะนำว่าเพราะอะไรทำไมถึงเลือกสีมูลควายให้หมู่บ้านเรา พระอาจารย์ก็บอกว่า อย่างขี้ควายเนี่ยแต่ก่อนมันก็มีคนอีสานนะคะเคยเอามาย้อมแต่ว่ามันไม่ได้มีการเอามาทดลองทำเป็นจริงเป็นจังอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เป้าหมายหลักที่พระอาจารย์อยากให้ย้อมสีมูลควายก็คือมันเป็นสิ่งที่เรามีอยู่แล้วมันเป็นต้นทุนที่ดีมากสำหรับหมู่บ้านเราอยู่แล้วเพราะว่าเราเลี้ยงควายอยู่แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นสีธรรมชาติ
ก่อนจะไปพักเบรกกันสักนิด อยากให้พี่อ้อยเล่าเรื่องราวของความผูกพันของคนกับควายในชุมชนให้ฟังหน่อยครับ ว่าทำไมมันถึงเป็นเรื่องราวที่ลึกซึ้งกินใจของคนในชุมชนเราขนาดนี้
อย่างลึกลากเหง้าของคนในชุมชนเราเลยก็คือหมู่บ้านอื่นอาจจะเลี้ยงแค่แบบเป็นธุรกิจเล็กเพิ่มเติมอย่างเงี้ยแต่เรานี่มันเหลือเลี้ยงเหมือนคนในครอบครัวค่ะเหมือนลูกเหมือนหลานแบบเลี้ยงด้วยความผูกพันอย่างพี่นี่สมัยเด็กๆเนี่ยก็ผูกพันกับวัวกับควายมาเพราะว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็เลี้ยงกันมาอยู่แล้วเหมือนที่เราไปเจอแม่ทองคำนะคะก็จะรู้จักชื่อหมดเราเลี้ยงแบบอยู่กันมา 20-30 ปีอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเกิดความผูกพัน ที่พี่บอกว่าไม่สรุปแล้วคนเลี้ยงควายหรือว่าควายเลี้ยงคนอันนี้มันก็คือเป็นเรื่องจริงของชีวิตของคนที่นี่เพราะว่าเราเลี้ยงเหมือนเขาแบบ เป็นกระปุกออมสินถ้าเราไม่มีความจำเป็นจริงๆเราก็ไม่อยากขายเขาเพราะว่าเราผูกพันเนาะก็รักเขามากอย่างพี่ก็เลี้ยงควายเหมือนกันก็คือจะรักเขาแบบถ้าขายทีนี่ก็ต้องร้องไห้กันเสียน้ำหูน้ำตาเลยทีเดียวแต่ด้วยความจำเป็นเราก็ต้องขายเพราะว่าบางทีเราก็ มีความจำเป็นเนาะค่ะก็ ต้องได้ขายเขาแต่ว่าที่พี่บอกว่าควายเลี้ยงคนนี่น่าจะจริงเพราะว่าส่วนใหญ่อาชีพหลักของคนที่นี่เลยก็พึ่งพาอาศัยน้องควาย เขาให้คุณค่าทุกสิ่งอย่างทั้งตั้งแต่ขี้เข้ามาเลยแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์อันนี้ยิ่งต่อยอดได้เยอะค่ะอันนี้สามารถเลี้ยงครอบครัวได้เลยเลี้ยง คนในหมู่บ้านก็ต่อยอดอาชีพจากมูลควายได้เยอะเลยทีเดียวมันไม่ใช่แค่ เขาเลี้ยงเฉพาะคนในกลุ่มที่ทำผ้าแต่พอเราทำกลุ่มย้อมผ้าแล้วมันก็เกิดกลุ่มอาชีพอื่นๆเพิ่มเติมขึ้นอีกมากมาย
ทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The Power of Possibilities King Power ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านทางช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ จากเบรกแรกเราได้คุยถึงเรื่องราวความสัมพันธ์ของคนกับควายกันไปแล้วไม่น่าเชื่อนะครับว่าเป็นสิ่งที่พิเศษหากเราไม่ได้พูดคุยกับพี่อ้อยเราคงไม่ทราบว่าควายจริงๆแล้วมีคุณค่ากับคนเรามากขนาดไหนครับ จากความสำเร็จของการย้อมผ้าจากมูลควายทำไมเราถึงต่อยอดให้เกิดการท่องเที่ยวชุมชนด้วยล่ะครับพี่อ้อย
พอทำผ้าย้อมมูลควายได้สักระยะหนึ่งเริ่มจากปี 2552 จนมาถึงช่วงปี 557 58 59 นี่ค่ะเราก็เริ่มแบบเหมือนเริ่มแบบอิ่มตัวหมายถึงว่าเราออกไปออกงานตามกรุงเทพไปจัดนิทรรศการไปอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกเหนื่อยค่ะรู้สึกแบบว่าอันที่จริงเราไม่ต้องมาถึงที่กรุงเทพก็ได้ที่บ้านเราน่าจะมีเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอีกเป้าหมายหนึ่งก็คือการทำผ้ามันเป็นอะไรที่เฉพาะกลุ่ม มันยังรู้สึกว่าคนในชุมชนบางคนเขาก็ทอผ้าไม่เป็นแต่เขาก็อยากมีรายได้เหมือนกันเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราน่าจะพาเพื่อนๆทำได้หลายอย่างกว่านี้ก็เป็นการกลับมาที่หมู่บ้านแล้วก็อย่างที่เคยเล่านะคะก็คือทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องขอความรู้ก่อนเพราะว่าถ้าเราจะทำเลยก็คงเป็นไปไม่ได้ก็ไปขอความช่วยเหลือจากมหาลัยราชมงคลสกลนครเหมือนเดิมค่ะก็ไปปรึกษากับทางอาจารย์ว่าอาจารย์ หมู่บ้านของหนูนี่มันจะพอเป็นได้ไหมถ้าเราอยากทำ เกี่ยวกับท่องเที่ยวชุมชนอาจารย์ก็ ลงมาให้คำปรึกษาที่หมู่บ้านไม่ใช่ว่าพี่คิดคนเดียวนะคะก็คือเรา มาประชุมกันทั้งหมดหมู่บ้านเลยก่อนที่จะทำเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวชุมชน ก็คือคนในชุมชนมาออกความคิดเห็นร่วมกัน มาสอบถามมาเสนอแนะว่าหมู่บ้านเรามี ข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง มีข้อไหนที่เราจะสามารถปรับปรุงได้บ้าง จนเป็นที่มาที่ไป การทำหมู่บ้านท่องเที่ยวนะคะ ตอนนั้นก็เริ่มปี 2559 พอเริ่มจัดตั้งกลุ่ม ตอนอันดับแรกเราก็จัดตั้งกลุ่มก่อนว่า ใครจะสนใจเข้ามาร่วมในกิจกรรมตรงนี้ ตรงนี้ก็คือการทำกลุ่มท่องเที่ยว ไม่ใช่กลุ่มผ้า กลุ่มผ้าก็คือกลุ่มผ้า กลุ่มท่องเที่ยวนี่ก็คือเราต้องการเปิดรับ คนใหม่ๆความคิดใหม่ๆ คนเก่าๆ ถ้ามีองค์ความรู้ด้านภูมิปัญญาด้านอะไรก็มาช่วยกันอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นก็เป็นการรวมตัวกันครั้งใหญ่เลย เหมือนเรามาสวอตเรากันเองอย่างเงี้ยค่ะ พอได้รู้แล้วว่าหมู่บ้านเรามีข้อดีข้อเสียยังไงก็เลยเป็นการเริ่มต้นตอนนั้น แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราได้ทำกลุ่มไว้รองรับนะคะ ก็มีหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือเป็นหน่วยงานของอุตสาหกรรม ก็จะเป็นหมู่บ้าน CAV ปี 59 แล้วก็ปี 2560 เราก็ได้รับคัดเลือกให้เป็นหมู่บ้าน CAV ติด1ใน 10 ของทั่วประเทศเรา ซึ่งพี่กับทีมงานก็ไปเข้าร่วมประชุมค่ะ มันก็เลยทำให้หมู่บ้านเรามี โอกาสที่จะได้ประชาสัมพันธ์ตัวเอง ออกไปตามโครงการก็เริ่มเป็นที่รู้จักแล้วก็มีหลายๆหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือ เป็นการมาช่วยคิดกิจกรรม คิดเส้นทางช่วยจากที่เราแบบทำกันเองมันก็อาจจะช้าหน่อยอย่างนี้ค่ะ พอหน่วยงานเข้ามามันก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง เป็นเส้นทางได้ดีมากขึ้น จนพี่เองก็เริ่มแบบไปขายผ้าก็เริ่มแบบต้องมาตั้งหลักที่บ้านว่า เราอยากให้ลูกค้ามาเจอเราที่บ้าน มาเจอการทำงานของเราจริงๆที่บ้านด้วยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเป็นการที่มาทำตรงนี้ก็คือเรียกว่าบ้านนาในฮ้อย อันนี้เรื่องสำนึกรักบ้านเกิดนะคะ ก็พี่เองก็เคยเป็นค่ะ ทุกคนต้องเคยผ่านจุดนั้นมาก่อน เพราะว่าในวัยของช่วงอายุคนนะคะอย่างพี่ก็ผ่านช่วงวัยรุ่นมา ช่วงนั้นเราอาจจะไม่คิดถึงชุมชนเราเลย คือเราอยากไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ก็ออกไปเจอสิ่งใหม่ๆที่อย่างในเมืองอะไรเงี้ย แต่ที่จริงแล้วเราต้องไปก่อนค่ะ เราถึงจะรู้ว่าโอ้สิ่งที่ดีที่สุดคือหมู่บ้านเราชุมชนเรา แล้วก็ยังไม่สายเกินไปที่จะกลับมาดูแล มาพัฒนาบ้านเราไม่ต้องกลัวที่จะพัฒนาค่ะแต่ว่าแล้วก็ไม่ต้องรอว่าให้คนอื่นทำก่อนแล้วเราค่อยทำถ้าคิดว่าหมู่บ้านเรามันมีอะไรดีอย่างเงี้ยเราต้องทำเลยค่ะทำเป็นตัวอย่างให้คนในชุมชนเห็นว่าเราสามารถช่วยให้สิ่งที่เรามีเนี่ยมันคงอยู่ได้ไม่จำเป็นต้องรอว่าให้หน่วยงานนั้นนี้มาช่วยเราเริ่มจากเราก่อนได้ค่ะแล้วเราก็ยังไปขอความช่วยเหลือให้เขามาช่วยเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก่อนทิ้งท้ายเบรกนี้กัน อยากให้พี่อ้อยฝากข้อคิดดีๆ ถึงคุณผู้ชมสักเล็กน้อยในเรื่องของชีวิตที่ไม่หยุดเรียนรู้ในแบบของพี่อ้อยนั้นเป็นอย่างไรครับ
สำหรับพี่นะคะเรื่องของชีวิตที่ไม่หยุดเรียนรู้ก็คือเราต้อง ทันกับสังคมทุกวันนี้นะคะคือว่าเราต้องเปิดรับกับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องแล้วก็อย่างตลอดอย่าทำตัวเป็นน้ำที่เต็มแก้วนะคะก็คือ สามารถเติมน้ำได้ตลอดในแก้วนั้นก็คือเราต้องการความรู้ทุกด้านที่จะเอามาพัฒนาในการทำงานของเราในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยค่ะก็ยินดีค่ะก็ถ้ามีหน่วยงานหลายๆหน่วยงานหน่วยงานไหนก็ได้ที่เข้ามาให้องค์ความรู้ก็ยินดีที่จะไปเข้ารับฟังรับความรู้ต่างๆเพื่อที่จะมาถ่ายทอดให้คนในชุมชนแล้วก็ทำเป็นตัวอย่างให้คนในชุมชนได้เห็นได้เรียนรู้ร่วมกันเนี่ยค่ะก็เราก็จะเป็นคนเดินออกไปนำความรู้เข้ามาในชุมชนเพื่อที่จะสานต่อให้มันคงอยู่ต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ
ทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The Power of Possibilities King Power ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านทางช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ หลังจากพูดคุยถึงเรื่องราวต่างๆคนกับควายของชุมชนแห่งนี้อย่างจุใจหวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับความประทับใจอย่างเต็มเปี่ยมเลยนะครับไหนๆมาที่ชุมชนนายฮ้อยทั้งทีเราไปท่องเที่ยววิถีชุมชนกับพี่อ้อยกันครับมาดูกันว่าวันนี้พี่อ้อยจะพาเราไปเจออะไรกันบ้างครับ
ค่ะที่นี่นะคะชุมชนบ้านนาเชือกจังหวัดสกลนครนะคะวันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำกิจกรรมเด่นของชุมชนเรานะคะก็คือการล่องเรือชมเขื่อนน้ำอูนนะคะ เราจะมาล่องเรือชมเขื่อนชมความงามของเขื่อนแล้วก็เรียนรู้วิถีชีวิตของคนในชุมชนนะคะก็คือที่นี่ก็ทำการประมงด้วยนะคะก็คือ หาปลาจากเขื่อนน้ำอูนที่เป็นปลาธรรมชาตินะคะแล้วเราก็ยังมีธรรมชาติอีกมากมายที่พาลูกค้ามาชมก็จะมีนก น้ำหลากชนิดนะคะที่อยู่เลาะริมเขื่อนมานะคะ เป็นกิจกรรมไฮไลท์ของเราเลยที่นี่นะคะ ถ้าจะให้สวยงามแบบมา ได้ตรงแบบความงามตรงพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ก็จะแนะนำให้มาช่วงบ่ายๆเย็นๆอย่างนี้นะคะ ก็จะได้ความงามจากแสงพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกดินด้วยค่ะ ก็เชิญชวนทุกท่านนะคะมาลองทำกิจกรรมที่นี่ดูค่ะ ความสำคัญของเขื่อนน้ำอูนนะคะ ก็ เขื่อนน้ำอูนแห่งนี้จะครอบคลุมอยู่ประมาณ 5 อำเภอนะคะ ก็ชาวบ้านของเราก็จะใช้ เป็นแหล่งน้ำที่ทำการเกษตร แล้วก็ ทำมาหากินด้วยการหาปลาจำหน่ายนะคะ ก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่ได้จากเขื่อนแห่งนี้มากมาย ก็จะมีกลุ่มอาชีพที่ทำปลาล้าทำปลาแห้งด้วยค่ะ ก็ชาวบ้านก็จะอาศัยเขื่อนแห่งนี้เป็นที่ทำมาหากินหลักเลยค่ะ เราก็ ใช้น้ำจากเขื่อนนี้ทำการเกษตรด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องนั่งเรือนะคะ จากชุมชนตัวชุมชนของเรามา ล่องเรือที่เขื่อนน้ำอูนนี่ก็จะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อที่จะเดินทางไปที่เกาะควายนะคะ เดี๋ยวเราต้องนั่งเรือไปอีกสักพักนะคะ ตรงนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าเป็นกิจกรรมไฮไลท์ของชุมชนเราเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่นี่แล้วนะคะ ที่ตรงนี้เรียกว่าเกาะควายนะคะ หลังจากที่เรานั่งเรือมาจากหมู่บ้าน ก็ใช้เวลาประมาณ 20 นาที ตอนนี้ก็ถึงเกาะควายแล้วด้านหลังเรานี้ก็จะมีน้องวัวน้องควายนะคะ ที่มารอต้อนรับพวกเราอยู่ ตรงนี้ก็จะมีกิจกรรมไฮไลท์อย่างที่เล่าไว้นะคะ ก็จะเป็นการให้อาหารน้องวัวน้องควายค่ะ ที่นี่ค่ะ ซึ่งเราอยากให้ลูกค้าได้มาเห็นความสำคัญของน้องวัวน้องควายแล้วก็คือกว่าที่เราจะทำเป็นผ้าย้อมมูลควาย เราต้อง เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแบบอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็นำมูลของวัวของควายนี่ไปย้อมผ้าค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น พื้นที่ที่เราให้อาหารน้องควายนะคะ โดยมีพ่อเพชรชาติชำนินะคะ เขาเป็นเจ้าของน้องวัวน้องควาย และก็เกาะควายที่นี่ค่ะ ตอนนี้ในชุมชนบ้านนาเชือกของเรานะคะ ก็จะมีน้องควายนี่ก็จะเยอะกว่าน้องวัวนะคะ น้องควายนี่ก็จะประมาณถ้าทั้งชุมชนเลยก็ประมาณ 400-500 ตัวค่ะ แล้วน้องวัวนี่ก็จะประมาณ 200-300 ค่ะ ก็เน้นเป็นเลี้ยงน้องควายเยอะกว่า เพราะว่าด้วยสภาพพื้นที่ที่เรา มีเขื่อนนะคะ เพราะว่าน้องควายที่นี่ก็จะ ดำน้ำกินหญ้าในน้ำได้ค่ะ แต่ว่าวัวนี่กินได้เฉพาะบนบก ถ้ามาตอนหน้าฝนนะคะ พื้นที่ก็จะเขียว กว่านี้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้จะเข้าหน้าร้อนมันก็แห้งแล้งมาก ปีนี้ก็ ชุมชนของเราก็เจอกับสภาพฝนไม่ตกค่ะ ก็สภาพอากาศก็แห้งแล้งหญ้าก็ไม่มีเลยค่ะ ก็ทำให้สุขภาพน้องวัวน้องควายของเราแย่ด้วยเหมือนกัน ก็จะผอมกว่าปีที่แล้วนะคะ เพราะว่าปีนี้ยังไม่มีฝนมาเลยค่ะ เราก็ต้องสต็อกอาหารด้วยการให้ฟางข้าวค่ะ ช่วงนี้ก็ช่วยกันไปก่อน แต่เราก็ถ้ามีหญ้าก็จะปลูกหญ้าเนเปียหญ้า ไนท์อะไรเงี้ยเสริมเข้ามาด้วยค่ะ แต่ตอนนี้ที่เราเอามาให้น้องควายก็จะเป็นฟางข้าว ถ้าเวลาลูกค้ามาอย่างนี้เราก็จะเตรียม อย่างหญ้าอย่างฟางข้าวมาไว้ให้ลูกค้าได้ให้กับน้องวัวน้องควาย น้องวัวน้องควายที่นี่ก็จะ ดีใจทุกครั้งที่มีลูกค้ามาเยี่ยมนะคะ เพราะว่าเขาก็จะได้กินอาหารที่เราให้เขาเนาะค่ะ เพราะว่าด้วยสภาพพื้นที่แล้วตอนนี้ลำบากมากเลยค่ะวัวควายค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมไฮไลท์ด้วยกันนะคะ ที่เกาะควายตรงนี้เดี๋ยวไปให้อาหารน้องควายกันค่ะ ค่ะหลังจากที่เราไปลุยน้ำลุยเกาะกันมาแล้วนะคะ ที่นี่ชุมชนบ้านนาเชือกนะคะ ตรงนี้บ้านนาในหอยก็จะมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์สำหรับลูกค้าที่ไปโลดโผนมาแล้วก็มาผ่อนคลายด้วยกิจกรรมนวดสปาสมุนไพรกระทะร้อนของบ้านนาในห้อยเรานะคะ ตรงนี้ก็จะมีการนวดตัวด้วยการนวดน้ำมันนะคะ1ชั่วโมง แล้วก็จะไปลงที่แช่ที่กระทะสมุนไพรอีกครึ่งชั่วโมงนะคะ ในกระทะของเราก็จะมีสมุนไพรสด สมุนไพรแห้ง แล้วก็น้ำมันหอมระเหยค่ะ ก็จะเป็นสมุนไพรพื้นบ้านนะคะ โดยสมุนไพรสดก็จะใช้เป็นพวกตะไคร้หอมใบพิมเสนนะคะ ก็จะใช้เป็นใบสดเลยเพื่อมาลองนั่งนะคะ ส่วนสมุนไพรแห้งก็จะเป็นสมุนไพรอบตัวที่เป็นสมุนไพรคลายเมื่อยนะคะ ช่วยให้ผ่อนคลายนะคะ หลังจากที่เรานวดน้ำมันเสร็จแล้วเราก็ไปลงแช่ในน้ำมันสมุนไพรมันก็จะช่วยเรื่องผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะผ่อนคลายเมื่อยนะคะ ก็จะรู้สึกดีนะคะ แล้วก็จะมีสมุนไพรไฮไลท์อีกตัวหนึ่งที่เพิ่มเข้าไปในกระทะนะคะ ก็จะเป็นน้ำมันหอมระเหยนะคะ ซึ่งเป็น สารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาตินะคะ ก็จะเพิ่มกลิ่นอโรมาเพิ่มความเนื้อสมุนไพรที่เป็น สารสกัดเข้มข้นลงไปอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยค่ะ กิจกรรมนวดสมุนไพรนะคะ ก็สปากระทะร้อน ก็ติดต่อได้ที่บ้านนาในฮ้อยนะคะ คนเปลี่ยนโลกในแบบของพี่อ้อยนะคะก็ อันดับแรกก็คือต้องเป็นคนที่เปิดใจนะคะก็คือเปิดรับสิ่งใหม่ๆแหละค่ะก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงในทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้นนะคะ
ปัจจุบันความก้าวหน้าของเทคโนโลยีเข้ามาหาเกษตรกรไทย เมื่อรถไถ รถแทรกเตอร์เข้ามาทำหน้าที่แทนเพื่อให้เกษตรกรสะดวกสบายและมีกำไรมากขึ้น ควายจึงเริ่มถูกใช้งานน้อยลงเรื่อยๆ ความสำคัญของควายต่อเกษตรจึงลดลงตามไปด้วย ด้วยเหตุนี้เองเราไม่อยากให้ควายไทยเป็นอีกหนึ่งสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์และอยากให้ทุกคนหันมาให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์ควายไทย ทางประเทศไทยจึงจัดตั้งวันที่ 14 พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันอนุรักษ์ควายไทยครับคุณผู้ชม กลับมาติดตามเรื่องราวคนเปลี่ยนโลกได้ใหม่ในรายการ คนเปลี่ยนโลกออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา 20:30 น.ทางททบ.5 สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ